สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบรรยายโครงการพิพิธภัณฑ์บรรเลงเพลงวัฒนธรรม Music and Night at the Museum ซึ่งจัดเป็นพิเศษในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม 2566 เพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ สงขลา ยามค่ำคืน โดยมีวัตถุประสงค์ และผู้ที่เข้าชมนั้นได้อรรถรสไม่แตกต่างจากการเข้าชมในเวลาทำการปกติของพิพิธภัณฑ์ วันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 9 โมงถึง 4 โมงเย็น ยกเว้นวันอาทิตย์ และวันอังคาร ซึ่งเป็นวันปิดทำการของพิพิธภัณฑ์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ สิ่งของที่จัดแสดงมีทั้งโบราณวัตถุที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาดูแลรักษาและสิ่งจำลองหรือโมเดลประกอบการจัดนิทรรศการให้ความรู้ในโซนพื้นที่ต่างๆของพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ก็จะมี พระโพธิสัตว์ปัทมปาณิสำริดศิลปะศรีวิชัยอายุราวครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ 15 ขุดพบที่ตำบลกระดังงา อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา พระพุทธรูปปางสมาธิสำริดศิลปะแบบอนุราชปุระอายุราวพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 15 พบในอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสำริดศิลปะศรีวิชัยอายุราวพุทธศตวรรษที่ 13 ได้จากการขุดค้นโบราณสถานนาพระ ตำบลนาพระ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง เมื่อ พ.ศ. 2561 โพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระโลกนาถสำริดศิลปะศรีวิชัยอายุราวพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 15 ขุดพบที่ป่าริมพังมาบ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา คนที่มอบให้ชื่อนายแดง สุยแดง โพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสำริดศิลปะศรีวิชัยอายุราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 พบที่ควนมะพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง คนที่มอบให้ นายซอย เพชรกาญ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสมันตมุข พระเอกทศมุขโลเกศวรสำริดศิลปะเขมรแบบเกาะแก อายุราวพุทธศตวรรษที่ 15 ขุดพบที่ตำบลวัดขนุน อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ชำโพน เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง สำริดศิลปะศรีวิชัยอายุราวพุทธศตวรรษที่ 14 พบที่อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร สำริดศิลปะศรีวิชัยอายุราวครึ่งหลังของพุทธศตวรรษที่ 14 ขุดพบที่ตำบลกระดังงา อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ศิวลึงค์ หิน ศิลปะศรีวิชัยอายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ได้จากวัดมะขามเฒ่า อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา คนที่มอบให้เจ้าคุณผู้สืบรู้ธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดมะขามเฒ่า ศิวลึงค์และฐานโยนี หิน ศิลปะศรีวิชัยอายุราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 พบที่บริเวณหลังที่ทำการสภาตำบล ตำบลจะถิงพระ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา คนที่มอบให้นายเชิญ พชนา บุษบก ไม้แกะสลัก ศิลปะรัตนโกสินทร์ต้นพุทธศตวรรษที่ 25 ย้ายมาจากศาลากลางจังหวัดสงขลาเมื่อ พ.ศ. 2520 บุษบกเรือนยอด สำหรับประดิษฐานพระพุทธรูป ฝีมือช่างหลวง ฐานสี่เหลี่ยมย่อมุม หลังคาทรงยอดแหลมเป็นชั้นลดหลั่นกัน แต่งด้วยลายกระจังอย่างสวยงาม และมีร่องรอยการลงรักปิดทองปรากฏอยู่ทั่วไป ธรรมาสน์ไม้ศิลปะพื้นบ้านภาคใต้ฝีมือช่างท้องถิ่นพุทธศตวรรษที่ 25 ได้จากวัดเลียบ ตำบลจิงโค อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ธรรมาสน์ทรงเรือนยอด ฐานทรงสี่เหลี่ยมสูง นับเป็นตัวอย่างธรรมาสน์ฝีมือช่างพื้นบ้านที่สวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น จากการตกแต่งด้วยการเขียนสีเป็นภาพรูปแบบง่ายๆ ได้แก่ รูปครุฑ และลายพรรณพฤกษาบริเวณของฐานทั้งสี่ด้าน และตกแต่งด้วยไม้แกะสลักเพียงเล็กน้อยที่ผนังทั้งสี่ด้าน